वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนเมษายน ปี 2566 ศรัทธา บูชา สร้างบารมี บางครั้งสิ่งที่เราทำผลที่จะนำมาก็คือความสุข ความสำเร็จ โชคลาภเงินทอง แต่ทำอย่างไร มูอย่างไรที่เราจะประสบความสำเร็จ แต่อย่าลืมการสร้างบุญบารมีก็ต้องผสมผสานกับความเป็นจริง ทำได้ที่เราทำไม่ใช่เราทำเกินตัว แต่บางครั้งความศรัทธามันคือเป็นความคล้ายๆกับเป็นศรัทธาส่วนบุคคลเนาะเราก็ว่ากันไม่ได้ มหาเดวีก็ยังคงมีความเชื่อมั่นในความศรัทธาในการทำความดีเสมอ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จค่ะ คิดดีทำดีก็ย่อมได้ดี แต่เวลาที่เราจะได้ก็อาจจะต่างกันออกไป ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกุมภ์ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่ครองของคุณในอนาคตค่ะ แต่ให้ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดีของไม่ดี หรือคนไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดี อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การงานจะพบเจอกับสิ่งที่ดีๆค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือใครที่มีคดีความอยู่มีเกณฑ์มีชัยชนะค่ะ แต่เกณฑ์ของความรักระมัดระวังด้วยค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่คนมีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า มีปมเรื่องมือที่3ค่ะ ผู้ใหญ่จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเงินการงานค่ะ แม้อาจจะมีคำพูดบ้าง แต่ก็ให้อดทนเนาะ เพราะเขาก็ยังมาช่วยเหลือในบางสิ่งกับเราค่ะ โชคจากทางไกล มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภการถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีสิ่งที่ดีๆการงานจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีการงานที่ดีค่ะเกณฑ์ของความรักก็คือให้ประคองความรักด้วยนะคะเพราะความรักช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเพราะว่ามีไพ่ The Devil ขึ้นมาด้วยอาจจะมีมือที่3เข้ามาค่ะ หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมีสิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคสะสมไว้ได้ใช้ภายภาคหน้าแน่นอนค่ะเกณฑ์ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าเกณฑ์ของความรักให้ระวังมีอุปสรรคปัญหาค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศงานด้านต่างประเทศหรือแม้กระทั่งความรักที่เป็นคนชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ค่ะ ยังคงมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลคล้ายๆอยากเดินหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างเหมือนมีบางสิ่งที่รุมเร้าเข้ามาทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวลมีสติค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขปมทุกปมมันมีทางคลายออกได้ค่ะสรุปสำหรับชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนเมษายนปี 2566 เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจดูให้ดีวิเคราะห์ให้ดีระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีความรักที่มีความสุขแต่บางจริงความจริงทุกลึกๆระมัดระวังมือที่3รักซ้อนซ่อนรักค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ดูให้ดีคิดพิจารณาให้ดีๆในเรื่องของความรักครอบครัวค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินโชคจะมาจากทางไกลจะได้โชคจากคนที่อยู่ทางไกลเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นโบนัสเงินทองหรือใครคิดอยากเปลี่ยนแปลงงานก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับคนทางไกลหรือจะมีคนเดินทางไกลมาหาสุขภาพก็เพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ